สวัสดีจ้า เจ๊หนิงมาแล้ว มาเพื่อนๆ วันนี้มาตามสัญญา เราจะมาสอนเพื่อนๆทำ แบบ ทำทำดอกโดยที่ใช้กรรไกร เมื่อวานนี้ เราสอนเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้กรรไกรใช่ไหม วันนี้เราจะใช้กรรไกร คนละอย่างกัน แต่ลักษณะดอกจะเหมือนกัน เพื่อนๆ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เอามาสามกีบใช่ไหม เอาสีนี้แหละ สีนี้มันจะถูกกว่าเพื่อน ราคาถูกกว่า ประมาณร้อยห้าโลถุงละร้อยยี่สิบหรือร้อยสามสิบนี่แหละ ถ้าเป็นสีสีอื่นที่เป็นเป็นแข็ง จะถุงละสองร้อยนะ เออ เอาอันนี้แหละมาลองหัดทำ นี่เราได้มา แล้วก็กรีดก่อนเลยเพื่อนๆ กรีดเหมือนกัน ก่อนจะทำเราต้องกรีดก่อนให้เป็นจีบใช่ไหม แบ่งครึ่งเหมือนกัน ขั้นตอนจะเหมือนกัน แตกต่างตรงที่เอากรรไกรมาตัดตรงนี้ เพื่อนๆดู เอียงนิดนึง ประมาณนี้ก็พอเนี่ย ตัดออก คลี่ออกมาสามใบเหมือนเดิม เหมือนกัน การทำเหมือนกัน อ่า กาวมา ทา ทากาวตรงนี้ ไม่ต้องหันไปไหนเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องหัน นี่เลย เวลาเวลาเราวางเราวางตรงมุมนี้ เหมือนกัน สังเกตดูใบนี้กับตรงนี้ มันจะแนบชิดกันเห็นไหม เก้าสิบองศา เออ ตรงนี้ก็จะได้มุมพอดี วางตรงนี้ ต่อไป ทาอีก ทาแบบเดิม แบบเดียวกัน ติดเลย เอาถูก่อน ถู มัน มันจะทำให้กระดาษเปื่อยนะเพื่อนๆ อย่าทากาวเยอะ เอามุมชนมุม เห็นไหมกระดาษตรงนี้ อืม มันจะได้มุมพอดี เห็นไหม ดูตรงนี้กับดูตรงนี้ อ่า ได้แล้ว ทาอีก แตกต่างจากเมื่อวานนะเพื่อนๆนะ เมื่อวานนี้ เราจะหันกระดาษคนละแบบ อันนี้ไขว้เหมือนเดิม ทับกัน กระดาษเริ่มจะเปื่อยแล้วเพื่อนๆ เพราะว่ากระดาษนี้กระดาษบาง ประมาณห้าสิบแกรม ห้าสิบ ห้าสิบห้าแกรมมันจะบาง แต่แปดสิบแกรมมันจะหนาเพื่อนๆ อ่า แค่นี้แหละ ไม่ต้องหันกลับอะไรเลยเพื่อนๆ ถ้าแบบตัด ตัดเอาน่ะ มันก็ได้ยังไงก็ได้อย่างนั้นเลยเพื่อนๆ จะเห็นอย่างนี้เลย เออ นี่แล้วก็กดกดกดไป กระดาษระวังมันจะเลื่อน ออกเองได้ เพราะว่ากระดาษมันโดนกาว มันจะถอยออกเอง โอเคแล้ว วางลง ทำไม หนึ่ง สอง สาม กรีด ฉีกกระดาษพับ พับแล้วก็ตัด ตัดก็ได้ มีสองแบบ แบบนี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆก็วาง แล้วก็ทากาวเลย ทำอย่างนี้เลย จับไว้อย่างนี้เลย ทา ทาปุ๊บ วางปั๊บ วางนี่เลย นี่เห็นไหม มุมมัน ทา วางลง เห็นไหม มุมมัน เห็นมุมไหม มุม วาง นี่ ไม่ต้องหันกระดาษไปไหนเลย ทาเลย ปั๊บ ไม่ต้องกลัวสับสน ถ้าแบบตัดกระดาษ นี่ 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 พอเราพลิกมาด้านนี้ ระวังกระดาษมันจะถอย เพราะมันลื่น อ่า โอเค ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย